กระสูบน้ำชี โอ้โหครับ ใหญ่มากตัวนี้ แน่นอนครับ โอ้โหอาการนี้ ยังไม่รู้ครับ โอ้ น่าจะเข้าแหละครับ นี่ต่อได้เหมือนกัน โอ้โหไม่ใช่ขาวไม่ใช่ <laughs> จะโด แต่เป็นโคตรกระสูบ <laughs> โคตรกระสูบ <laughs> กระสูบใหญ่ นึกว่าขาวแล้ว ต้องลงมารับครับต้องลงมารับ โอ้โห กระสูบใหญ่ครับน้ำชี อือสอง สองโลกว่าได้ครับ โอ้กัดกระดีกระดี สีอะไรเนี่ย สีมังกรแดง โอ้โหสุดยอดครับตัวนี้ อือหือดู ว่าปลาขาว โอเค ดูครับ ดูตัวปลา โอ้โหกัดกระดีกระดี สิบห้ากรัมสี ปลามังกรแดง ดูไซส์ กระสูบน้ำชี โอ้โหครับ ใหญ่มากตัวนี้ สองอ่ะสองถึงสามอ่ะ กระสูบตัวนี้โอ้โหสุดยอด ฝากไว้นะครับ กระดีกระดีสิบห้ากรัม ถ่ายรูปครับ